ลุงมีเพลงใหม่มาด้วย
พี่ลุงเหรอ
วันนี้จะนำเสนอเพลงบูชาครูบาอาจารย์นะครับนั่นคือเพลงพ่อพูนบ้านแพน
เอามาฟังกันครับพ่อพูนบ้านแพนครับ
ครับ พ่อพูนบ้านแพนลูกมาตามแผนที่ใจ ชีวิตกำลังร้องไห้ หัวใจกำลังเสียหลัก วัดบ้านแผนอำเภอเสนาอยุธยาที่รักถึงมาไม่ทันกราบตัก ก็ขอกราบร้อยความดี เลดรวยเพิ่มพูนรวมสามรมบุญกรุงเก่า ยามใดที่ใจมองเศร้า ลูกเอาแนบใจทุกที ตำบลสามกองรอยมือพ่อที่ทำก่อนนี้ยังคลังด้วยบารมีสรีระพ่อคอยคุ้มครอง ตะกรุดดอกไม้ทองยังครองใจคนไม่สางพระสังกัจจายพ่อสร้างยังก่อพลังดับความหม่นหมอง เมตตาคุณนัง อรหังเมตตาคนทอง ขอพรให้ชีวิตผ่อง ยังกองลานวัดบ้านแพนบ้านแพนพ่อพูนคือปั๊มเติมบุญหัวใจ กราบพ่อแล้วลืมร้องไห้ ธรรมะโอบใจถึงแก่น ข่าวหลวงพ่อเพชรในโบสถ์โปรดคนทั่วแคว้นใจลูกที่ยังขาดแฟนพ่อพูนบ้านแพน เมตตา ได้ ไหม
สุดยอด
ขาดมาก
นี่หนึ่งในนักร้องลูกทุ่งที่เขาเรียกเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง
เสียงไม่ตกเลยนะพี่ลุง
สุดยอดสุดยอด
แล้วเป็นไงบ้างฮะลุงลงนี่ที่อยากให้ตรงนู้นมายืนตรงนี้มายืนแล้วเป็นไงบ้างฮะ
มายืนทำไมตรงนี้เนี่ย
พี่ลุงฝากผลงานพี่ลุงดีกว่า
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็นะฮะยังรับคอนเสิร์ตเหมือนเดิมนะฮะร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมมาคือสืบสานตำนานแหล่นี่แหละนะครับก็คงจะได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอิงฟ้าด้วย
ยังไม่เคยเลย
ครับผมยังครับก็รับทำขวัญนาคครับรับทำขวัญนาคก็ฝากไปด้วยนะครับเข้าไปติดตามได้ครับรุ่งสุริยา Channel รุ่งสุริยาภาษาไทย Channel ภาษาอังกฤษนะครับจะอัปเดตผลงานทุกอย่างเลยใน YouTube ก็มีครับในเพจรุ่งสุริยาแฟนเพจก็มี Facebook รุ่งสุริยาด้วยครับ
น้องอิงฟ้าละลูก
ฝากเลยลูก
ฝากผลงานหน่อยฮะ
ค่ะก็ยังรับทำขวัญนาคนะคะร้องเพลงถ่ายแบบนะคะรวมถึงฝากกดติดตาม อินสตาแกรม ฟ้าด้วยนะคะรวมถึงก็จะมี Facebook อยู่ในนั้นด้วยค่ะ ลิงก์ถึงกันค่ะ
อ้าววันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณรุ่งสุริยาและน้องอิงฟ้านะครับ
เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันพุธเวลาเดียวกันนี้กับรายการ Masterkey ยินดีต้อนรับสวัสดีจ้า
พบกับเรื่องราวของสะใภ้ลุงลง
ฉันอยากจะให้เธอสองคนเต้นให้ลูกฉันดูถ้าลูกฉันพอใจคนไหนคนนั้นจะเป็นสะใภ้ของฉัน